เลี้ยงปลาครบหนึ่งเดือนมีตัวไหนบ้างมาดูกัน ตัวแรกครับน้องเดชนะ เป็นปลากั้งออเรนติ ก็เป็นลูกรักโนหนึ่งของบ้านนะครับ เพราะว่ามีอุปสรรคเยอะมาก เกล็ดหลุดขี้เปือยอะไรสารพัดไปหมดเลย แต่น้องก็อยู่กับพี่เกมมาครบหนึ่งเดือนแล้วนะ แล้วน้องเนี่ยก็สวยขึ้นมากเลยนะครับ พี่เลี้ยงในอุณหภูมิน้ำยี่สิบห้า องศานะออเรนติเนี่ยเป็นปลาที่ชอบอยู่น้ำเย็น อุณหภูมิเลยจะประมาณนี้ เปิดไฟให้มันวันละแปดชั่วโมงนะครับ ให้อาหารวันละมื้อ ทุกคนดูความต่างระหว่างหนึ่งเดือนที่แล้วกับตอนนี้สิครับ นี่คือปลาที่จะไม่โตในตอนแรกนะครับ พอดีน้องไม่ชอบให้จับนะครับ เลยถ่ายได้แค่นี้นะ องค์รวมคือพัฒนาการดีมากเลย ตัวต่อมานะครับเป็นไอปื๊ดนะ เป็น Asiatica Platinum นะครับ จริงๆแล้วน้องเป็นปลาสีขาวล้วนนะครับ แต่ผมให้น้ำหมักน้องน้องก็เลยกลายเป็นสีเหลืองเลย ตอนนี้น้องกำลังกลับมาเป็นสีเดิมนะครับ เพราะว่าอยู่ในน้ำปกติแล้ว ตอนรับมาเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่าสามารถเลี้ยงในอุณหภูมิปกติได้ แต่ผมก็เอาน้องมาเลี้ยงอยู่ในห้องแอร์นะ จะได้สะดวกต่อการให้อาหารของผมด้วย ความจริงแล้วไอ้ปื๊ดเนี่ยเป็นตัวที่เรียบร้อยที่สุดของบ้านนะครับ และเป็นตัวเมียอีก พัฒนาการของน้องก็ดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าน้องจะอ้วนเป็นพิเศษเลย เลยคิดว่าจะงดพวกอาหารสดแล้วก็ปริมาณของอาหารลงด้วยนะ ไอ้ปื๊ดเนี่ยเป็นตัวที่ค่าเข้าบ้านสูงที่สุดเลยนะครับของผม ตัวสุดท้ายนะเป็นไอ้เกิด เป็นปลากั้งไทยภาคเหนือนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ คือตัวนี้น้องไทม์ส่งมาให้นะ ที่ผมถ่ายน้อยๆเนี่ยเพราะว่าน้องอ่ะไม่ได้กินโชว์อะไรเลยนะ แต่ว่าแข็งแรงปกติทุกอย่างเลย เคยมีครั้งหนึ่งนะครับที่น้องกระโดดออกมาจากตู้นะ ตอนนั้นประมาณตีสี่ครับ ใจผมนี่หล่นไปที่ตาตุ่มเลย แต่น้องอ่ะอึดมากขนาดตัวแห้งมาแล้วนะ แต่น้องก็ยังอยู่ ทุกคนดูสีของครีบนะครับ คือเข้มขึ้นเยอะเลย ตัวครีบนะครับผมก็จะเป็นสีน้ำเงินผสมกับฟ้านะ แล้วก็ขอบจะเป็นสีเหลือง ในอนาคตเนี่ยพี่คิดว่ามันน่าจะสวยกว่านี้อีกนะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสนุกไหมคลิปนี้ คลิปยาวมากเลยนะ เดี๋ยวช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยพี่อาจจะไม่ได้อัพนะ พอดีไปทำธุระที่ต่างจังหวัด เห็นมีน้องๆหลายๆคนนะครับทักมาถามว่าจะมีสมาชิกใหม่ไหมคำตอบคือมีนะครับ แต่พี่ต้องดูองค์รวมหลายๆอย่างก่อน ขอบคุณการเดินทางตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ คือไม่คิดว่าจะมีคนมาติดตามเยอะขนาดนี้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดรีให้ด้วยนะครับ